ว่าประธาน ให้กรอกเลยนะคะ
นี่สวัสดีสวัสดี FC ทุกคนนะครับ วันนี้บ่าวนิพลพา FC มาอัปเดตนะครับ กับร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อมนะครับผมตลาดนัดเรือบินนะครับ ทุกคน ปักหมุดปัก GPS มาได้เลยนะผมมีทุเรียนเยอะทุกวันนะครับ เติมทุกวัน พูใหญ่ๆจุกๆ
นี่ยังเคาะมาเป็นบางส่วนนะพี่บ่าวเหลืออีกประมาณ500
ตามสโลแกน ครับ
โลไม่ได้ออกมาเอาออกมาก่อน
อ๋อครับ ต้องเคาะทยอยมาเรื่อยๆนะครับ มีสองสาขานะ อีกสาขาหนึ่งตอนเย็นนะครับ พบกันด้านในนะครับ
โอ้สวยมากเลยค่ะลูกค้า
เหรอคะ
จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวออกก่อน
ครับ
ไม่เคยกินทุเรียนลูกละ1,000 กว่าเลย
แล้ว
<laughs>
อร่อยถูกใจค่ะระวังร่วงค่ะระวังร่วงอันนี้นิดนึงค่ะลูกค้า
แต่มันได้เยอะ อันนี้มัน
อร่อยมาก
พูใหญ่
วันเจ้าของอ่ะเนี่ย
เปล่าครับนี่ผมแผนก
ค่ะ
ทำ present เหรอ
รีวิว present ครับผม
มา present มา present ช่องยูทูบจ้า
โอ้
ช่องยูทูบก็มาถ่าย
ครับ อยู่ที่บ้านก็นอนดูก็ได้ครับผม
ช่องทาง
ช่องบ่าวนิพลมากินมาเที่ยวแล้วก็ ช่องของทางร้านนะครับผม
โอ้ดูเม็ดข้างในเป็นเนื้อหนามากเลยพี่เปล่า
ครับ
ไอ้ทุกที่อื่นก็โล150 100ยังไม่ได้ราคานี้ไม่ได้อันนี้เลยใช่ไหม
ค่ะ ไม่มีผลกระทบเลยค่ะ
มัน
ไม่มี
จ้า
ใช่
ผลกระทบมีแต่แก่สุกไม่ทันคอลูกค้านี่แหละค่ะ
สุกไม่ <laughs> ส่วน มีผลกระทบอย่างเดียวก็คือสุกไม่ทันจริงๆนะครับ ขอบคุณครับ สวย
แป๊บนึงนะเดี๋ยวเอาโทรศัพท์มา
ค่ะค่ะ
รอแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวต้องให้แม่ค้าเลือกให้ก็ได้ครับ เอาเนื้อที่เรากินลูกค้า
ถ้าเราซื้อตรงนั้นไม่อะไรหรอก
อ๋อ แกกินเนื้อแบบไหนครับ
กรอบ
กรอบนอกนุ่มใน
แต่เราก็กลัวมันจะ แอบไปสำหรับแก ลูกที่สองใช่ไหมถ้าลูกแรกจะเป็นแข็งแบบนี้
อ๋อ เดี๋ยวเจ๊ฟ้าคัดเนื้อให้ลูกค้าฝั่งโน้นเลยนะ
น่ะ ซื้อให้คุณพ่อกลัวคุณพ่อไม่ถูกใจถูกใจซื้อร้านนี้ไม่ต้องกลัวจ้า
สี่ห้าพู ครับ ใช่
ซื้อร้านนี้รับรองได้กลับมาซื้อให้คุณพ่ออีกแน่นอน
แตะ ครับ แตะไปนิ่มไปแข็งไปบอกเจ๊ฟ้าได้เลยเดี๋ยวคัดให้นะครับ
ค่ะ สวยลูกค้า ค่ะสวยค่ะ
สวย
กลัวไม่ถูกใจคุณพ่อถูกใจจ้าไม่ต้องกลัวเลยมาร้านนี้ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ
ถูกใจแน่นะได้กลับมาอีกแน่ครับ ถ้าสำหรับคุณพ่อต้องกินแบบสุกพร้อมทานอ่ะ
จ้าราคาก็มีอัปเดตมีขึ้นมีลงค่ะลูกค้า จ้า
โอ้
ค่ะ
<laughs>
โอ้ของพ่อถูกใจแน่นอนแน่นอนไม่ต้องกลัวผิดหวัง
ครับ อืม
ค่ะค่ะ ทำไมอ่ะลูกไม่เอาถาด
มันรวน
จ้าจ้าจ้า
ใหญ่มาก ขอบคุณครับ มาอีกแล้วลูกค้า
เอา อะไรนะคะ
แผนกจัดร้านรอขึ้นทุเรียนชุดต่อไปอีก500 โล
ตาเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูเปียกไปทิ้งเองก็ได้เดี๋ยวไปเอาทุเรียนมาด้วย ตาไม่ต้องไปหรอกวันเนี้ย
<laughs> ลูกค้าบอกถูกใจแน่นอน
สวยค่ะสวย
ครับ ยั่วๆครับขอบคุณครับ หาผู้จุกจุก
พรุ่งนี้หยุดชดเชยไหมนะยกมาหรอก พรุ่งนี้หยุดชดเชยไหมคะ
หยุด <laughs>
อันนี้ก็ห้าภูพี่บ่าวถูกๆเลยสวัสดีค่ะ
ครับ มา
บอกมานี่ห้าภูห้า
ครับ อ่า
จ้า เอาอีกลูกหนึ่งลูกเอาอีกลูกหนึ่งจ้า
อ๋อ
จ้าค่ะ
<laughs> ลูกค้าอยากได้อีกหนึ่งลูกลูกย่อมๆกว่านี้อีกนิดนึง
จ้าไปขอสุกมาให้หน่อยสุกมันหมดแล้วเนี่ย เอ้ย
<laughs> ไม่ว่าไม่มีเวลาจริงๆจะออกครับ
โอ้พี่บ่าว
ว้าวๆเลยโอ้โห
ลูกค้าเจอลูกนี้ต้องรับเพิ่มอีกหนึ่งลูกจ้า
ลูกนี้ครับผม นี่
สวยมากค่ะลูกค้า
สวย สวยสวยจริงจุกไม่พอจุกไม่พอ
แต่แดดหนูมันห้อนหนูลงแล้วพี่บ่าวหนูลงจะโดนแล้ว
สวยครับ แมนบ่ครับ ของผมก็ท้ายไปดีๆกับห้อนมันก็ตัดไปเลยคือกันครับผม
ตัดไอ้พวกตัดเนาะ
แมนครับมันตัดไปเลย
เด้งไปเลย
มันห้อนมัน
พี่บ่าวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ระบบความปลอดภัยของมันครับ 1 2 3โอเคขอบคุณครับ ป๊าดพูดไง ลูกค้าเห็นเนื้อเราต้องสั่งเพิ่มอีกหนึ่งลูกอะ ลองเบิ่งบ่ ใครยังไม่ได้ไปต่อคิวด้านนู้นก่อนก็ได้นะครับ
จ้าเช็คเนื้อได้เลยนะคะลูกค้า
ไปเช็คเนื้อก่อนนะครับลูกค้า เพื่อความสบายใจของลูกค้า
เย่เย่เหมือนเย่ไปใช่ไหนเนาะ เขาเป็นอย่างลูกไม้ลูกไม้
เนื้อนี้เป็นยังไงเหรอ
อันนี้เนื้อพอดีทาน
กำลังดีจ้ะไม่นิ่มไม่แข็งจ้า
ไม่ใช่กรอบนอกนุ่มในใช่ไหมนิ่มกว่ากรอบนอกนุ่มใน
นิ่มกว่านิดนึงครับ นิ่มกว่านิดนึง แต่ลูกค้าต้องเอาที่เนื้อที่เรากินนะครับ บางคนกรอบนอกนุ่มในไม่เหมือนกันนะครับทุกคน มีอยู่จริง
ดูแล้วมันดูได้อะ
ครับใช่นั่น เนื้อพอดีทานเลยครับนะ เหลือง <laughs>
โอเคโอเคค่ะ เขามีบัตรคิวไหมคะ
มาต่อคิวฝั่งนี้ได้เลยนะครับมาเลือกเนื้อก่อน
1 2 3อย่างนี้ป่ะ
ปั่นไปทางนู้นได้เลยค่ะ
ใช่ครับ ครับ จะได้ ช่วงนี้ต้องจัดคิวอยาก เดี๋ยวลูกค้าจะทะเลาะกันนะครับ <laughs>
โอ้ย
ครับลูกค้าต้องต่อแถวต่อแถวเลยครับโอ้โห
เอาที่สบายใจ ใหญ่ทุกภูเลยลูกนี้เนาะพี่บ่าว
ครับ ใช่ครับ สม จุกไม่ไหวแล้ว
อย่าลืมเช็คบ้านตัวเองนะเนี่ยบ้านตัวเองมาตั้งไว้นะ บ้านเจ๊ฟ้าเจ๊ฟ้าก็มีบ้านเป็นของเจ้าของนะ
อ๋อ ครับ มี
อันนี้ใช่ไหมลูก
ได้ค่ะมีแล้วสองลูกอันนี้1 2 3 5 ค่ะ
อันนี้ลูก ที่สองใช่ไหมครับเนี่ย
จ้าอันนี้ลูกที่สอง ย่ำย่ำหน่อยลูกค้าบอกลูกแรกได้ใหญ่เดี๋ยวลูกสองย่ำอันนี้ย่ำย่ำแล้วจ้าย่ำย่ำแล้วจ้า
ครับ บ่ย่อมเลยเนี่ย ยังจุกๆคือเราด้วยครับเนี่ย <laughs>
นี้1 2 3 5ค่ะ มีประมาณ
โอ
เกือบ5 โลค่ะลูกค้าประมาณ5โลแล้วค่ะประมาณ4
้
โล 9เนี่ยค่ะ 4 โล 4 โลค่ะประมาณ4 โล 9ค่ะ แม่ลูกจ้อมสุก
โอ้
โอ้โห
อยู่ริมนั้นน่ะ
มีอันนี้มันยังไม่สุกลูกอ่ะลองเคาะดู หลักๆก็5 โลลูกรวมๆอันนี้ว่าย่อมแล้วนะพี่บ่าว
ครับสวยครับ ผู้ใหญ่กินเต็มคำนะ
ยิ้วไหวไหมลูกค้า
ลูกค้าเอารถมาจอดรอแล้วครับผม
ไม่เป็นไรโอ้ ได้เยอะเลย
ลูกค้าบอกเอารถมาจอดรอแล้ว
แต่หวานดีเนาะว่าเนาะ
แมนครับ
4 โล 3ค่ะ 1075นี่มาด้วยกันทั้งหมดหรือเปล่าคะ แกะเลยนะคะ
ซื้อแล้วต้องมาให้หมดใช่ไหมพี่บ่าว
ครับ โอ้โห
จ้าจ้า ไปเอาไหนอ๋อ ถ้าวันนี้ถ้าจอดนานก็จอดหลังศาลค่ะตรงนี้เป็นศาลแม่ตะเคียนฝั่งนี้เป็นสนามฟุตบอลค่ะ
จอดได้สองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้แต่เดินใกล้กว่านะครับ จอดฝั่งนี้ดีกว่า
แต่ถ้าไม่ใช่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จอดฝั่งตรงข้ามที่ร้านได้เลยจ้ะพอดีศุกร์เสาร์อาทิตย์จะมีตลาดนัดมาเพิ่ม
อ๋อ เรียบร้อยคิวนี้2ลูกนะครับ
กันตนา1075
คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคนเราเจอกันใหม่ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
มีปอกกล่องไหมลูก